ทิงกับทอน โจรสองพี่น้องกำลังวิ่งหนีตำรวจ เพื่อให้หลุดพ้นจากการจับกุม ทั้งสองคนวิ่งหนีลัดเลาะเข้าป่าไปเรื่อยๆ จนไปถึงแถบชายแดน ทั้งสองคนก็ได้เจอกับที่หลบภัยที่คิดว่าจะช่วยต่อชีวิตของพวกเขาไปได้อีกสักระยะ โนเนมให้เสียงภาษาไทย เคยได้ยินเรื่องราวของผีกะยักษ์กันบ้างไหมครับ ผีกะยักษ์เดิมคือพระหรือผู้ที่มีคาถาอาคมแต่ชอบขโมยของวัดเมื่อตายไปแล้วจึงได้มาเฝ้าทรัพย์สินที่วัด ไม่ให้ใครเอาไปได้ซึ่งฟังดูแล้วมีโอกาสน้อยมากที่เราจะได้พบเจอกับมัน แต่เพราะความโลภก็อาจจะทำให้ใครบางคนได้พบกับมัน และไม่มีโอกาสได้ออกมาเล่าอีกเลยว่าผีกะยักษ์ มีตัวตนเป็นอย่างไร โจรสองพี่น้องตัดสินใจเดินเข้ามาในหมู่บ้านทำทีเป็นนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเดินป่า และหลงทาง เข้ามาขอความช่วยเหลือ ซึ่งผู้ใหญ่ลีที่เป็นคนดูแลหมู่บ้านแห่งนี้ และเป็นที่พึ่งของชาวบ้าน ก็ยินดีช่วยเหลือคนทั้งสองอย่างเต็มที่ ผู้ใหญ่ลีได้ชวนให้ทิงกับทอนไปพักที่บ้านและบอกว่าอีกสองวันจะเข้าเมือง ให้ทิงและทอนติดรถไปด้วยได้ เพราะที่นี่ไม่มีสัญญาณมือถือหรือสัญญาณอื่นๆแม้แต่ไฟฟ้าก็ยังต้องเปิดปิดเป็นเวลา
ตอนนี้ก็คงต้องรอรถที่เข้าไปเอาของในเมืองกลับมาก่อน อีกสองวัน พวกคุณสองคนก็ติดรถไปกับผมได้ พักที่บ้านผมก่อนละกันนะครับ มีพ่อกับผมอยู่ด้วยกัน คงไม่ถือนะ
ไม่ครับ ไม่ถือครับ ขอบคุณมาก
ทิงและทอนเข้ามาเก็บของในห้องที่ผู้ใหญ่ลีได้เตรียมเอาไว้ ก่อนจะคิดหาทางกันว่าจะไปต่ออย่างไร เพราะคิดว่าถ้าเข้าเมืองไปกับผู้ใหญ่ลีทั้งสองคนอาจจะไม่รอด
จะเอายังไงดีล่ะพี่ทิง
เออ ก็อยู่ไปก่อนเถอะวะ ยังไงคืนนี้ก็พักกันก่อนเถอะ เหนื่อยมาหลายวันแล้ว
แน่นะพี่ว่าจะไม่ไปต่อเลยเนะี่ย เอาตามตรงที่นี่เองก็ไม่น่าไว้ใจเท่าไหร่นะพี่
เออ
ถ้าไม่ว่าอะไรนะ คืนนี้ผมต้องไปประชุมกับลูกบ้านที่หมู่บ้านใกล้ๆเรื่องน้ำด่วนมากๆเลย งั้นผมขอฝากดูพ่อด้วยนะ
ได้เลยครับ
ไม่ต้องห่วงเลยครับลุง พวกผมจะดูแลอย่างดีเลย
เมื่อเข้าสู่ช่วงพลบค่ำ ทิงและทอนโจรสองพี่น้องก็ออกมานั่งที่ระเบียงเพื่อผ่อนคลายอารมณ์ หลังจากเหนื่อยมาหลายวัน เพราะต้องหลบหนีการจับกุม โดยที่พวกเขาก็คอยดูแลปู่หลงตามที่ผู้ใหญ่ลีขอเอาไว้
เชื่อไหมไอ้หนุ่ม เมื่อก่อนเนี่ย ปู่กับเพื่อนเคยได้สมบัติมาจากทหารในเมืองที่เข้ามาด้วยล่ะ
ปู่ว่าอะไรนะครับ
กล่องสมบัติที่ท้ายป่าน่ะ อยู่ที่โบสถ์นู่น
พูดจริงเหรอปู่
จริงสิ เอ็งคิดว่าคนแก่ๆจะเพ้อเจ้อทุกคนหรือไง โน่น รูปข้ากับเพื่อน
ปู่ช่วยเล่าทั้งหมดให้เราฟังได้ไหม ถือซะว่าเป็นนิทานก่อนนอนก็ได้นะครับ
ได้สิ ข้าจะเล่าให้ฟัง
หลังจากที่ได้ฟังเรื่องราวเกี่ยวกับสมบัติที่ปู่หลงเล่ามาจนจบแล้ว ทิงและทอนก็ตัดสินใจที่จะออกไปตามหาสมบัติที่ว่านั้น แม้ทีแรกจะไม่เชื่อ แต่พอเห็นภาพของปู่หลงแล้วด้วยความที่เป็นโจรขโมยของมานักต่อนักแล้ว ก็คิดหวังอยากจะรวย และเห็นช่องทางที่สุขสบาย เลยตัดสินใจจะไปขุดสมบัติที่โบสถ์ร้างเหมือนกับที่ปู่หลงเล่า แม้จะไม่ชำนาญเส้นทางมากนัก แต่ด้วยสัญชาตญาณของการเดินป่าและการเอาตัวรอด ก็พาทั้งสองมาถึงโบสถ์ร้างที่ว่านั้นได้ เมื่อเข้ามาในโบสถ์ได้แล้ว ทิงและทอนก็มองหาฐานของพระพุทธรูปตามที่ปู่หลงบอกเอาไว้ ก่อนจะเห็นว่า มันหาง่ายเสียยิ่งกว่าปอกกล้วยเข้าปาก ทั้งสองไม่รอช้ารีบเข้าไปรื้อฐานพระพุทธรูปออกและลงมือขุดหาสมบัติทันที เมื่อขุดกันไปได้สักระยะ ทั้งสองก็ได้เจอกับกองเหล็กที่คิดว่าใส่สมบัติเอาไว้เหมือนกับที่ปู่หลงบอก ต่างคนต่างดีใจไม่คิดว่าจะหาสมบัติเจอได้อย่างง่ายดายขนาดนี้ แต่ดีใจได้เพียงไม่นานจู่ๆสายตาของทอน ก็หันไปเห็นเข้ากับบางสิ่งบางอย่างที่จ้องมองพวกเขาอยู่
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย นี่มันอะไรกันน่ะ
เป็นอะไรของเองวะไอ้ทอนเราก็เสียงดังถ้าเกิดมีใครมาเดี๋ยวมันจะโดน
จู่ๆก็รู้สึกเหมือนแผ่นดินไหว เมื่อโบสถ์ร้างนั้นเกิดสั่นสะเทือนไปทั้งโบสถ์และซากปูนซากไม้เริ่มร่วงหล่นลงมา ทั้งสองคนเห็นท่าไม่ดีรีบคว้าเอากล่องสมบัติและวิ่งออกจากโบสถ์ไป ทิงและทอนวิ่งหนีออกมาจากโบสถ์ได้ก็ต้องพบกับบางสิ่งบางอย่างที่พวกเขาไม่คาดคิดว่าจะได้เจอ นั่นก็คือผีกะยักษ์ที่เฝ้าสมบัติอยู่ โจรสองพี่น้องตกใจกลัวและวิ่งหนีในทันที แต่ทิง วิ่งไปได้ไม่ไกลมากนัก เพราะถือกล่องสมบัติที่หนักอึ้งเอาไว้ในมือ ก็ถูกผีกะยักษ์จับตัวเอาไว้ได้
โอ้ยไอ้ทอน ไอ้ทอนช่วยพี่ด้วย
แม้จะได้ยินเสียงร้องเรียกของพี่ชายขอความช่วยเหลือ แต่ทอนก็ไม่อาจช่วยอะไรได้ และมันก็สายเกินไปแล้ว สิ่งที่เขาทำได้ก็มีเพียงแค่หนีเอาชีวิตตัวเองให้รอดก็เท่านั้น ทอนวิ่งหนีอย่างเอาเป็นเอาตายหวังแค่ให้รอดพ้นออกจากป่าไปก่อน ก็จะถึงหมู่บ้านคิดว่าผีกะยักษ์นั้นคงไม่ตามมา แต่มันก็ไม่ทัน มีหรือที่โจรขโมยจะหลุดรอดจากผีกะยักษ์ที่นิสัยโหดร้ายและดุดัน ที่เฝ้าสมบัติอยู่ไปได้
ไอ้ลี ไอ้ลีเอ้ยไอ้ลี
เนาะพ่อพ่อครับมีอะไรผมอยู่ตรงนี้
สมบัติ สมบัติ ถูกขโมย ถูกขโมย
เมื่อเห็นว่าทิงและทอนไม่ได้อยู่ที่บ้านผู้ใหญ่ลีก็รู้ทันทีว่าคนแปลกหน้าทั้งสองคนคือคนที่เข้าไปขโมยสมบัติที่โบสถ์ร้างท้ายป่าของหมู่บ้าน ผู้ใหญ่ลีและลูกบ้านเดินเข้าป่าไปลัดเลาะไปเรื่อยๆตามทาง เห็นที่ต้นไม้ช่วงใกล้ถึงโบสถ์มีรอยเลือดติดอยู่ เมื่อเดินทางมาถึงหน้าโบสถ์ร้างทั้งรอยเลือดที่เห็นอยู่หน้าโบสถ์ ก็เป็นสิ่งที่ย้ำเตือนให้ผู้ใหญ่ลีและชาวบ้านได้รู้ว่าสมบัติที่เล่าต่อๆกันมานั้นมีอยู่จริง แม้แต่สิ่งที่เฝ้าสมบัติอยู่ ก็มีอยู่จริงเช่นกัน
มันมีอยู่จริงๆสินะ
สมบัติณที่แห่งนี้น่าจะอยู่ไปอีกเนิ่นนานเพราะตอนนี้มีผีกะยักษ์มาเฝ้าสมบัติเพิ่มอีกสองตน เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเรื่องราวของผีกะยักษ์ในวันนี้ซึ่งน่ากลัวเสียเหลือเกิน ที่คนโลภจะต้องจบชีวิตของตัวเองเช่นนั้น ไม่ได้ตายดีเหมือนกับคนอื่นๆแต่ถ้ามองให้ดีๆแล้ว ของอะไรที่ไม่ใช่ของเรา ก็ไม่ควรจะอยากได้มาเป็นของเรา ไม่อย่างนั้น กรรมมันก็จะตามทันแบบนี้